พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร บทความจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี พระมงคลเทพมุนีนามเดิมสดมีแก้วน้อยฉายาจนฺทสโรเป็นพระภิกษุนิกายเถรวาทฝ่ายมหานิกายชาวไทย ในบรรดาหมู่ผู้ศรัทธานับถือมักเรียกท่านด้วยชื่อ หลวงพ่อวัดปากน้ำ เนื่องจากท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี ปัจจุบันคือกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงในฐานะพระวิปัสสนาจารย์ผู้ฟื้นฟูและสืบทอดการปฏิบัติกรรมฐานพุทธานุสติโบราณ ที่เรียกว่าวิชาธรรมกายชาติภูมิพระมงคลเทพมุนีมีนามเดิมว่าสดมีแก้วน้อยเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2427 ตรงกับวันศุกร์แรม 6 ค่ำเดือน 11 ปีวอกฉศกจศ 1246 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณบ้านสองพี่น้องตำบลสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบุตรคนที่สองของนายเงินและนางสุดใจมีแก้วน้อย มีพี่น้องร่วมมารดาบิดา5 คน เริ่มเรียนหนังสือกับพระภิกษุผู้เป็นน้าชายณวัดสองพี่น้องแล้วมาอยู่ณวัดบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมในความปกครองของพระอาจารย์ทรัพย์ปรากฏว่าเป็นผู้สามารถเรียนอ่านภาษาขอมได้อย่างคล่องแคล่ว เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วได้กลับไปช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพค้าขายด้วยความวิริยะอุตสาหะเพื่อสร้างฐานะให้มั่นคงเมื่อท่านอายุได้ 14 ปีโยมบิดาได้ถึงแก่กรรมลงท่านจึงรับภาระดูแลการค้าแทนท่านฉลาดในการปกครอง ลูกเรือต่างก็รักนับถือท่านและเนื่องจากท่านเป็นคนขยันขันแข็งในการทำงานอาชีพการค้าจึงเจริญขึ้นโดยลำดับจนปรากฏในยุคนั้นว่าเป็นผู้มีฐานะดีคนหนึ่ง วันหนึ่งเมื่อท่านนำเรือเปล่ากลับบ้านพร้อมเงินรายได้จากการขายข้าวผ่านลัดคลองเล็กซึ่งชาวบ้านเรียกว่าคลองบางอีแท่นมีโจรผู้ร้ายชุกชุมท่านนึกถึงความตายขึ้นมาและได้อธิษฐานจิตในขณะนั้นว่า ขอเราอย่าได้ตายเสียก่อนเลยขอให้ได้บวชเสียก่อนเมื่อบวชแล้วจะไม่ลาสิกขาขอบวชไปจนตลอดชีวิตการหาเงินเลี้ยงชีพนั้นลำบากบิดาของเราก็หามาอย่างนี้ต่างไม่มีเวลาว่างกันทั้งนั้นถ้าใครไม่รีบหาให้มั่งมี ก็เป็นคนชั้นต่ำไม่มีใครนับหน้าถือตาเข้าหมู่เพื่อนบ้านก็อับอายไม่เทียมหน้าเขาบุรพชนต้นสกุลก็ทำมาอย่างนี้เหมือนกัน จนถึงบิดาเราและตัวเราในบัดนี้ก็คงทำอยู่อย่างนี้ ก็บัดนี้บุรพชนทั้งหลายได้ตายไปหมดแล้วแม้เราก็จักตายเหมือนกันเราจะมัวแสวงหาทรัพย์อยู่ทำไมตายแล้วเอาไปไม่ได้บวชดีกว่าท่านบอกว่าเริ่มอธิษฐานมาตั้งแต่อายุ 19 ปีหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านเล่าต่อไปว่า เมื่อตกลงใจบวชไม่สึกแล้วจิตคิดเป็นห่วงมารดาเกิดขึ้นจึงขมักเขม้นทำงานสะสมทรัพย์เพื่อให้มารดาเอาไว้ใช้เลี้ยงชีพไปจนตลอดชีวิต อุปสมบทเดือนกรกฎาคม 2449 ขณะมีอายุย่างเข้า 22 ปี ท่านได้บรรพชาอุปสมบทณพัทธสีมาอุโบสถวัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีฉายาว่า จันทสโร พระอาจารย์ดีวัดประตูสารอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์พระครูวิญญานุโยคเหนี่ยงอินทโชโต เป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอาจารย์โหน่งอินทสุวรรณโนเป็นพระอนุสาวนาจารย์คู่สวดทั้งสองรูปอยู่วัดเดียวกัน คือวัดสองพี่น้อง ในการเรียนด้านคันธธุระในพรรษาแรก ท่านสงสัยอยากรู้คำแปลคำว่าอวิชชาปัจจยาซึ่งไม่มีใครทราบท่านจึงเกิดความดำริที่จะไปเรียนคันธธุระต่อที่กรุงเทพมหานคร เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านจึงเริ่มปฏิบัติสมถวิปัสสนากับพระอนุสาวนาจารย์นับแต่วันบวช เมื่อบวชแล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันหลวงพ่อก็เริ่มลงมือปฏิบัติพระกรรมฐานต่อกับพระอาจารย์เนียม วัดน้อย อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จำพรรษาอยู่วัดสองพี่น้อง1 พรรษาเมื่อออกพรรษาที่วัดสองพี่น้องแล้วท่านจึงเดินทางมาจำพรรษาณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเพื่อศึกษาด้านคันธธุระต่อในสมัยนั้นนิยมใช้หนังสือขอมที่จารลงในใบลาน ขณะที่ท่านเรียนทางด้านคันธธุระอยู่นั้น เมื่อถึงวันพระขึ้น8 ค่ำและขึ้น15 ค่ำท่านก็มักไปแสวงหาครูสอนฝ่ายปฏิบัติสมถวิปัสสนาอยู่เสมอๆโดยการศึกษากับพระอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิในสำนักต่างๆท่านได้ไปศึกษากับพระสังวรานุวงศ์เอี่ยม วัดราชสิทธาราม วัดพลับ ท่านพระครูชาญวิรัตโป วัดพระเชตุพน พระอาจารย์สิงห์วัดละครทำจนได้ผลการปฏิบัติเป็นที่พอใจของพระอาจารย์ เมื่อได้ศึกษาภาวนาวีทีจนมีความรู้ความเข้าใจ ทั้งจากพระอาจารย์ทั้งจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์ต่างๆมีมูลกัจจายธรรมบททีปนีและสารสังคหะเป็นต้นท่านจึงแสวงหาที่หลีกเร้น มีความวิเวกเป็นสัปปายะต่อการปฏิบัติธรรมฉะนั้นในพรรษาที่ 12 จึงได้กราบลาท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เข้ม ธรรมสโร อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเพื่อไปจำพรรษาณวัดโบสถ์บนตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีด้วยรำลึกถึงคุณของเจ้าอาวาสรูปก่อนที่ให้ยืมพระคัมภีร์ใบลานมาเล่าเรียน ปฏิบัติได้วิปัสสนาในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปีพ.ศ. 2460 เมื่อพระสดกลับจากบิณฑบาตแล้วท่านก็เข้าไปนั่งสมาธิเจริญภาวนาในพระอุโบสถขณะนั้นเวลาประมาณ 8 โมงเศษท่านก็เริ่มทำความเพียรโดยตั้งใจว่าหากยังไม่ได้ยินเสียงกลองเพลจะไม่ยอมลุกจากที่ เมื่อตั้งใจดังนั้นแล้วก็หลับตาภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆจนกระทั่งความปวดเมื่อยและอาการเหน็บชาค่อยๆเพิ่มทีละน้อยทีละน้อยและมากขึ้นจนมีความรู้สึกว่ากระดูกทุกชิ้นแทบจะระเบิดหลุดออกมาเป็นชิ้นๆจนเกือบจะหมดความอดทนความกระวนกระวายใจก็ตามมา แต่ก่อนเราไม่เคยรู้สึกเช่นนี้เลยพอตั้งสัจจะลงไปว่าถ้ากลองเพลไม่ดังจะไม่ลุกจากที่เหตุใดมันจึงเพิ่มความกระวนกระวายใจมากมายอย่างนี้ผิดกว่าครั้งก่อน ไม้ยมกที่นั่งภาวนาเมื่อไรหนอกลองเพลจึงจะดังสักทีคิดไปจิตก็ยิ่งแกว่งและซัดสายมากขึ้นจนเกือบจะเลิกนั่งหลายครั้ง แต่เมื่อได้ตั้งสัจจะไปแล้วท่านก็ทนนั่งต่อไปในที่สุดใจก็ค่อยๆสงบลงทีละน้อย แล้วรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันเห็นเป็นดวงใสบริสุทธิ์ขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ในใจชุ่มชื่นเบิกบานอย่างบอกไม่ถูกความปวดเมื่อยหายไปไหนไม่ทราบ ในเวลาเดียวกันนั้นเสียงกลองเพลก็ดังขึ้น วันนั้นท่านมีความสุขตลอดทั้งวันดวงธรรมขั้นต้นซึ่งเป็นดวงใสก็ยังเห็นติดอยู่ตรงศูนย์กลางกายตลอดเวลาในช่วงเย็นหลังจากได้ร่วมลงฟังพระปาติโมกข์กับเพื่อนภิกษุ ท่านได้เข้าไปในพระอุโบสถแล้วตั้งสัตยาธิษฐานว่าแม้เลือดเนื้อจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ถ้านั่งลงไปแล้วไม่บรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นจะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิต เมื่อตั้งจิตอธิษฐานเสร็จจึงเริ่มนั่งและตั้งจิตอ้อนวอนแด่พระพุทธเจ้าว่าขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดข้าพระพุทธเจ้าทรงประทานธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้อย่างน้อยที่สุดและง่ายที่สุด ที่พระองค์ได้ทรงรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้าถ้าข้าพระพุทธเจ้ารู้ธรรมของพระองค์แล้วเป็นโทษแก่ศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์อย่าพระราชทานเลยถ้าเป็นคุณแก่ศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณา โปรดพระราชทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์รับเป็นทนายศาสนาในศาสนาของพระองค์ไปจนตลอดชีวิตเมื่อท่านตั้งความปรารถนาแล้วก็เริ่มนั่งขัดสมาธิเข้าที่ภาวนา พอดีนึกถึงมดขี้ที่อยู่ในระหว่างช่องแผ่นหินซึ่งกำลังไต่ไปมาจึงหยิบขวดน้ำมันก๊าซเอานิ้วมือจุ่มเพื่อจะเขียนวงให้รอบตัวกันมดรบกวนแต่พอจรดนิ้วที่พื้นหินยังไม่ถึงครึ่งวงก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า ชีวิตสละได้แต่ทำไมยังกลัวมดขี้อยู่เล่านึกละอายตัวเองจึงวางขวดน้ำมันลงแล้วนั่งเข้าที่ได้ประมาณครึ่งหรือค่อนคืนเมื่อใจหยุดเป็นจุดเดียวกันก็มองเห็นดวงใสบริสุทธิ์ขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ ซึ่งยังติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายจากเมื่อเพนยิ่งมองยิ่งใสสว่างมากขึ้น และขยายใหญ่ขนาดเท่าดวงอาทิตย์ดวงใสยังคงสว่างอยู่อย่างนั้นโดยที่ท่านก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรต่อไป เพราะทุกสำนักที่ท่านได้ศึกษามาไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อนขณะที่ใจหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากจุดกลางดวงนั้นว่ามัชฌิมาปฏิปทาแต่ขณะที่เสียงนั้นดังแผ่วขึ้นมาในความรู้สึก ก็เห็นจุดเล็กๆเรืองแสงสว่างวาบขึ้นมาจากกลางดวงนั้นเสมือนจุดศูนย์กลางของวงกลมความสว่างของจุดนั้นสว่างกว่าดวงกลมรอบๆท่านมองเรื่อยไปพลางคิดในใจว่านี่กระมังทางสายกลาง จุดเล็กที่เราเพิ่งจะเห็นเดี๋ยวนี้อยู่กึ่งกลางพอดีลองมองดูซิจะเกิดอะไรขึ้น จุดนั้นค่อยๆขยายขึ้นและโตเท่ากับดวงเดิมดวงเก่าหายไปท่านมองไปเรื่อยๆก็เห็นดวงใหม่ลอยขึ้นมาแทนที่เหมือนน้ำพุที่พุ่งขึ้นมาแทนที่กันนั่นแหละต่างแต่ใสยิ่งขึ้นกว่าดวงเดิม ในที่สุดก็เห็นกายต่างๆ ผุดซ้อนกันขึ้นมาจนถึงธรรมกายเป็นพระปฏิมากรเกศดอกบัวตูมใสบริสุทธิ์ยิ่งกว่าพระพุทธรูปบูชาองค์ใดเสียงพระธรรมกายกังวานขึ้นมาในความรู้สึกว่าถูกต้องแล้วเท่านั้นแหละ ความปีติสุขก็เกิดขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนท่านถึงกับรำพึงออกมาเบาๆว่า มันยากอย่างนี้นี่เองถึงได้ไม่บรรลุกันความเห็นความจำความคิดความรู้ต้องรวมเป็นจุดเดียวกันเมื่อหยุดแล้วจึงดับเมื่อดับแล้วจึงเกิดถ้าไม่ดับก็ไม่เกิดนี่เป็นของจริงของจริงต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ถูกส่วนนี้เป็นไม่เห็นเด็ดขาดการค้นพบวิชาธรรมกายอันเป็นของจริงของแท้เป็นทางบรรลุธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบรรลุแล้วเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งมากท่านจึงมาคำนึงว่าคัมภีร์ร่มยัง ธรรมเป็นของลึกถึงเพียงนี้ใครจะไปคิดคาดคะเนเอาได้พ้นวิสัยของความตรึกนึกคิดถ้ายังตรึกนึกคิดอยู่ก็เข้าไม่ถึงที่จะเข้าถึงต้องทำให้รู้ตรึกรู้นึกรู้คิดนั้นหยุดเป็นจุดเดียวกันแต่พอหยุดก็ดับ แต่พอดับแล้วก็เกิดถ้าไม่ดับแล้วไม่เกิดตรองดูเถิดท่านทั้งหลายนี้เป็นของจริงหัวต่อมีเป็นอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ถูกส่วนดังนี้ก็ไม่มีไม่เป็นเด็ดขาดท่านยังคงนั่งเจริญภาวนาบททวนอย่างนี้ต่อไปอีกประมาณ30 นาทีก็เกิดภาพในสมาธิเป็นภาพของวัดบางปลาปรากฏขึ้นความรู้สึกขณะนั้นเหมือนตัวท่านอยู่ที่วัดนั้นทำให้คิดว่าธรรมที่รู้เห็นได้ยากนั้นที่วัดบางปลาจะต้องมีผู้ที่สามารถบรรลุธรรมได้แน่นอน ภาพของวัดบางปลาจึงปรากฏขึ้นในสมาธินับแต่นั้นเป็นต้นมาท่านได้ทุ่มเทชีวิตให้กับการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาอย่างเต็มที่ เพื่อค้นคว้าหาที่สุดแห่งธรรมยิ่งค้นก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้นไปทุกที ท่านปฏิบัติอยู่อย่างนี้อีกประมาณเดือนเศษจนออกพรรษาเมื่อรับกฐินแล้วก็ลาเจ้าอาวาสวัดบางคูเวียงไปพักอยู่ที่วัดบางปลาม้าเพื่อไปสอนธรรมที่ท่านได้รู้ได้เห็นแล้วท่านสอนอยู่ประมาณ4 เดือน มีพระภิกษุที่สามารถปฏิบัติธรรมตามอย่างท่านได้3 รูปคือพระภิกษุสังวานพระภิกษุแบนและพระภิกษุอ่วมรวมทั้งคฤหัสถ์อีก4 คน จากนั้นพรรษาที่13ท่านได้พาพระภิกษุสังวานไปจำพรรษาที่วัดสองพี่น้อง ที่วัดนี้มีพระภิกษุได้เห็นธรรมอีก1 รูปคือพระภิกษุหมก หลังจากนั้นท่านได้เดินทางไปพักที่วัดประตูสารจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นวัดของพระอุปัชฌาย์ของท่านขณะนั้นได้มรณภาพแล้ว มีประชาชนมาขอให้ท่านแสดงธรรมหลายครั้งท่านขัดไม่ได้จึงยอมแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องจากท่านมีความสามารถในการเทศสอนจึงเป็นที่พอใจแก่ประชาชนมากต่อมามีผู้มาขอร้องท่านให้แสดงธรรมอีกเป็นครั้งที่สอง ท่านรู้ว่าถ้าเทศอีกจะทำให้เจ้าอาวาสไม่พอใจแต่ท่านต้องการจะสงเคราะห์ญาติโยมจึงตัดสินใจแสดงธรรมอีกเมื่อท่านแสดงธรรมจบท่านก็เข้าไปกราบลาเจ้าอาวาสแล้วเดินทางกลับทันทีเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระเทือน โดยท่านให้เหตุผลว่าจะพาพระไปอยู่กรุงเทพมหานครท่านพำนักอยู่ที่วัดนี้เป็นระยะเวลารวม4 เดือน เมื่อออกจากวัดประตูสารท่านได้ไปรับพระภิกษุหมกพระภิกษุปลดและพระภิกษุพลพระครูโสพลราชวรวิหารวัดเบญจมบพิตรลาสิกขาบทแล้วและพระภิกษุฮูวัดป่าพฤกษ์ที่วัดสองพี่น้องกลับลงมากรุงเทพมหานคร ไปอยู่ที่สำนักเรียนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมต่อไปในสมัยนั้นหลวงพ่อวัดปากน้ำต้องเผชิญกับความไม่เข้าใจของสังคมและพระเถรานุเถระในวงการพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการกล่าวอ้างถึงคำว่าธรรมกายอยู่มิได้ขาด ซึ่งคำว่าธรรมกายนั้นมีหลักฐานปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหลักศิลาจารึกและคัมภีร์ต่างๆมาตั้งแต่สมัยโบราณมาก่อนแล้ว หากเพียงแต่ว่ามิได้รับการขยายความจากพระวิปัสสนาจารย์ท่านอื่นๆเพราะส่วนมากท่านเหล่านั้นไม่ชำนาญภาษาบาลีในระดับสูงจึงแนะนำการปฏิบัติที่รับต่อมาจากครูบาอาจารย์ถ่ายทอดให้ตนเท่านั้น เป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำแม้ว่าท่านเป็นภิกษุผู้รักชีวิตอิสระและสันโดษชอบออกธุดงค์แสวงหาสถานที่วิเวกเพื่อปฏิบัติธรรมแต่ท่านก็ไม่เคยนิ่งดูดายต่อส่วนรวมไม่ว่าท่านจะไปพักอยู่ที่ใด ท่านมักจะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในที่แห่งนั้นเสมอ ประกอบกับท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถในหลายด้าน จึงเป็นเหตุให้พระเถระผู้ใหญ่ในวงการคณะสงฆ์คือท่านเจ้าคุณพระธรรมปิฎกเผื่อนดิษฐทัตโต วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร พระอาจารย์ของท่านซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญจังหวัดธนบุรีได้เล็งเห็นถึงคุณสมบัติที่ดีของท่าน ท่านเจ้าคุณพระธรรมปิฎกเห็นว่า ท่านสามารถทำประโยชน์ให้กับพระศาสนาได้อีกมาก จึงมอบหมายให้ท่านย้ายไปจำพรรษาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อเป็นเจ้าอาวาส โดยในช่วงแรกให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสไปก่อนเมื่อท่านรับคำแล้วจึงได้แต่งตั้งให้เป็นพระครูสมุฐานานุกรมของพระศากยยุติยวงศ์ เมื่อถึงวันครบกำหนดท่านเดินทางจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารโดยเรือยนต์หลวงที่กรมการศาสนาจัดถวายเพื่อเป็นเกียรติแก่พระอารามหลวงมีพระเถรานุเถระจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเดินทางมาส่งและมีพระภิกษุติดตามท่านมาด้วย4 รูป ทางด้านวัดปากน้ำมีพระเถระผู้ใหญ่ในอำเภอนั้นพร้อมทั้งญาติโยมจำนวนมากมารอต้อนรับคณะของท่านเมื่อมาถึงวัดปากน้ำท่านพบว่าวัดอยู่ในสภาพกึ่งวัดร้างภายในวัดมีสภาพทรุดโทรมในสมัยนั้นที่นี่เป็นสวนพลู สวนหมากสวนมะพร้าวสวนเงาะมีศาลาที่เก่ามากมีโรงครัวเล็กๆกุฏิก็มีไม่กี่หลังเป็นกุฏิเล็กๆยกพื้นปลูกด้วยไม้สักพักได้รูปเดียวอยู่ตามร่องสวนพระภิกษุที่อยู่ก่อนมีจำนวน13รูป มักย่อหย่อนทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติทำให้ท่านต้องพบอุปสรรคที่ไม่คาดคิดมาก่อนตั้งแต่วันแรกที่มาถึงแต่ท่านก็ไม่ได้ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อย ในทางตรงกันข้ามท่านกลับมีความคิดที่จะฟื้นฟูวัดปากน้ำให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นอีกด้วย เมื่อท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำใหม่ๆท่านกล่าวว่าสร้างคนนั้นสร้างยากเรื่องเสนาสนะไม่ยากใครมีเงินก็สร้างได้แต่สิ่งสำคัญต้องสร้างคนก่อน ดังนั้นในเบื้องต้นท่านมุ่งไปที่ความประพฤติของพระภิกษุ สามเณรในวัดท่านต้องการให้ทุกรูปมีข้อวัดปฏิบัติที่ดีประพฤติตนตามพระธรรมวินัย จึงเรียกประชุมพระภิกษุสามเณรที่อยู่มาก่อนทั้งหมดและให้โอวาทว่า เจ้าคณะอำเภอส่งมาเพื่อให้รักษาวัดและปกครองตักเตือนว่ากล่าวผู้อยู่วัดโดยพระธรรมวินัย อันจะทำให้วัดเจริญได้ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงและเห็นอกเห็นใจกันจึงจะทำความเจริญได้ถิ่นนี้ไม่คุ้นเคยกับใครเลย มาอยู่นี้เท่ากับถูกปล่อยเกาะโดยไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครเพราะต่างไม่รู้จักกันแต่ก็มั่นใจว่าธรรมที่พวกเราปฏิบัติตรงต่อพระพุทธโอวาท จะประกาศความราบรื่นและรุ่งเรืองให้แก่ผู้มีความประพฤติเป็นสัมมาปฏิบัติธรรมวินัยเหล่านั้นจะกำจัดอธรรมให้สูญสิ้นไปพวกเราบวชกันมาคนละมากๆปีปฏิบัติธรรมเข้าขั้นไหนมีพระปาติโมกข์เรียบร้อยอย่างไร ทุกคนทราบความจริงของตนได้ถ้าเป็นไปตามแนวพระธรรมวินัยก็น่าสรรเสริญถ้าผิดพระธรรมวินัยก็น่าเศร้าใจเพราะตนเองก็ติเตียนตนเองได้เคยพบมาบ้างแม้บวชตั้งนานนับเป็นสิบสิบปีก็ไม่มีภูมิจะสอนผู้อื่น จะเป็นที่พึ่งของศาสนาก็ไม่ได้แต่อาศัยศาสนาอย่างเดียว ไม่ทำประโยชน์ให้เกิดแก่ตนและแก่ท่านซ้ำร้ายยังทำให้พระศาสนาเศร้าหมองอีกด้วยบวชอยู่อย่างนี้เหมือนตัวเสฉวนจะได้ประโยชน์อะไรในการบวช ในการอยู่วัดฉันมาอยู่วัดปากน้ำจะพยายามตั้งใจประพฤติให้เป็นไปตามแนวพระธรรมวินัย พวกพระเก่าๆจะร่วมก็ได้หรือว่าจะไม่ร่วมด้วยก็แล้วแต่อัธยาศัยฉันจะไม่รบกวนด้วยอาการใดๆเพราะถือว่าทุกคนรู้สึกผิดชอบด้วยตนเองดีแล้วถ้าไม่ร่วมใจก็ขออย่าได้ขัดขวางฉันก็จะไม่ขัดขวางผู้ไม่ร่วมมือเหมือนกันต่างคนต่างอยู่แต่ต้องช่วยกันรักษาระเบียบของวัดคนจะเข้าจะออกต้องบอกให้รู้ ที่แล้วมาไม่เกี่ยวข้องเพราะยังไม่อยู่ในหน้าที่จะพยายามรักษาเมื่ออยู่ในหน้าที่ศิษยานุศิษย์สำคัญพระราชพรหมยานวีระถาวโรหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำอดีตเจ้าอาวาสวัดจันทารามท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี สมณศักดิ์เป็นฐานานุกรมที่พระครูสมุวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2464 เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูสมณธรรมสมาทานวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2492 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญยกฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระภาวนาโกศลเถร พ.ศ. 2494 ได้รับพระราชทานพัดยศสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นสามัญปริญญาฝ่ายวิปัสสนาธุระวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2498 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระมงคลราชมุนีสุดศีลพรตนิเวถะเจษฎาธรยติคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2500 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระมงคลเทพมุนีศรีรัตนปฏิบัติสมาธิวัดสุนทรมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีอาพาธมรณภาพหลวงพ่อวัดปากน้ำได้บอกแก่ศิษยานุศิษย์เมื่ออายุได้ 70 ปีว่าอีก 5 ปีข้างหน้าท่านจะละสังขารต่อมาอีกราว3 ปีท่านเริ่มอาพาธเรื่อยมาอย่างต่อเนื่องกว่า2 ปีเศษแม้ว่าจะอาพาธท่านก็มิได้แสดงอาการรันทดใจใดๆเลยท่านยังคงต้อนรับแขกด้วยอาการยิ้มแย้มเสมอ เวลาจะลุกจะนั่งท่านไม่พอใจให้ใครไปช่วยเหลือท่านพอใจทำเองผู้อื่นคอยตามเพื่อช่วยเหลือเวลาท่านเซไปเท่านั้น จนกระทั่งเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2502 เวลา 15:05 น.พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบณตึกมงคลจันทสรวัดปากน้ำภาษีเจริญสิริอายุได้ 74 ปี 3 เดือน 24 วันนับอายุพรรษาได้ 53 พรรษา วิธีไหว้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเมื่อมาถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญก็ต้องแวะสักการะรูปหล่อหลวงพ่อสดหรือหลวงพ่อวัดปากน้ำอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำและพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีพุทธศาสนิกชนเลื่อมใสศรัทธามากมาย ซึ่งทางวัดจะมีจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนเพื่อนำไปไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตอีกทั้งบริเวณชั้นสองของวัดจะเป็นหอสังเวชนีมงคลเทพนิรมิตซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานสรีรสังขารของหลวงพ่อสด ที่สามารถเดินขึ้นไปกราบไหว้ขอพรได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้วัดปากน้ำภาษีเจริญยังมีสถาปัตยกรรมสำคัญและบริเวณอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น พระพุทธธรรมกายเทพมงคลองค์ใหญ่ พระมหาเจดีย์มหารัตมงคล หอพระไตรปิฎกกลางน้ำและพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจในสวนและริมน้ำ รวมถึงโซนให้อาหารนกและปลาอีกด้วย คาถาบูชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วท่องว่าโยทะจันทสโรธัมมะกายัสสะกุสโลวะโรคุนาธิโกมหาเถโรสิเรนตังนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเมปิดท้ายด้วยสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามรอบ และขอขอบพระคุณข้อมูลจาก Google Wikipedia สารานุกรมเสรีที่ให้ข้อมูลไว้มาณที่นี้ขอบพระคุณค่ะ